อยู่บนรถแล้วนะครับเย้
ปลอมมาก
วัดอะไรนะ
ชัยโย
เอาเมื่อกี้เราพูดว่าวัดอะไรนะ
วัดใหญ่
เอาแล้ววัดชัยโย สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ PETCHPIGZ นะครับผมวันนี้ออกมาข้างนอกอีกแล้วนะครับผมเราก็จะเตรียมไปทำบุญกันแต่ว่าวันนี้ก็คือวุ่นวายตั้งแต่เช้าเลยนะครับผมตอนนี้กำลังนัดที่พญาไทก่อนนะครับผมตอน 8:30 นนะครับผมตอนนี้ก็รีบอยู่มากๆเลยจะไปก่อนแล้วครับ ครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่จุดนัดพบแล้วนะครับผมเป็นโรงเรียนแถว BTS พญาไทนะครับผมคิดว่าสายแล้วนะครับผมแต่ว่าก็ยังไม่มีคนมาหรือว่าไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนกันนะครับผมตอนนี้ก็รอคนอื่นอยู่นะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าวันนี้นะครับผมตั้งแต่เริ่มต้นวันมาก็คือเหมือนไม่ใช่วันของ PETCHPIGZ นะครับผมเพราะว่าลิฟต์ก็รอนานนะครับผมเกือบจะขึ้นรถที่คอนโดไม่ทันนะครับผมแล้วก็ BTS ขึ้นไปปุ๊บก็คือรถขบวนผ่านไปข้างหน้าเลยนะครับผมแล้วก็พอลงมาแล้วก็เมื่อกี้จะซื้อกาแฟนะครับผมในเซเว่นก็คือเครื่องกาแฟก็คือพัง ไม่เป็นไรเพราะว่าวันนี้เราจะไปทำบุญกันในคลิปนี้ก็ถือว่าก็ใช้วิจารณญาณแล้วกันนะครับผมก็พาทุกคนไปทำบุญไปเจอเพื่อนๆน้องๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมหวังว่าทุกคนจะ enjoy กันนะครับผมก็ที่แรกที่เราจะไปที่อ่างทองก่อนนะครับผมแล้วเราค่อยย้อนเส้นทางกลับมาถึงกรุงเทพนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าไม่ได้ออกไปต่างจังหวัดนานมากแล้วอะแต่อยากกินกาแฟทุกคน <sighs> ทำไงดี เฮ้ตอนนี้อยู่บนรถแล้วนะครับเย้
ปลอมมาก
<laughs> วันนี้ทริปเราจะไปไหนบ้างครับคุณหนึ่งให้คุณหนึ่งอธิบายดีกว่าจะได้ง่ายๆ
สำหรับวันนี้พวกเราจะไปทำบุญกันที่จังหวัด
อ่างทอง
อ่างทองตอนนี้แผนคร่าวๆนะคะ เราก็จะไปวัดยาง หลังจากนั้นเราจะไปกันที่วัดชัยโย
กับ
ซึ่งระหว่างทางถ้าเราแบบมีวัดไหนนู่นนี่นั่นเราก็อาจจะแวะอีก รวมถึงอาจจะแวะคาเฟ่ร้านกินข้าวที่ไหนที่ว่าดีที่ว่าเด็ด แต่ทุกคนต้องภาวนาก่อนว่าให้เราไม่เจอน้ำท่วมนะคะ
ใช่
ซึ่งวันนี้เราไปในวันที่
วันที่4ครับ
ซึ่งสถานการณ์น้ำท่วมก็ยังเป็นไปอย่างดุเดือดนะคะ
อันนี้แนะนำตัวก่อนนะอันนี้กุนะครับผมถ้าคนตามลีดมหาลัยก็จะรู้จักเพราะนี่คือน้องลีดมหาลัยของเบนเอง
ครับ
ชื่อไบรท์ครับ ก็ตอนนี้กำลังถ่ายทำซีรีส์ชื่อเหมียวเอียอัพอยู่นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่ไหนคะ ข้างหน้าครับเป็นพี่น้องจากธรรมศาสตร์แล้วมาจากที่ไหนคะ
ผมกับพี่หนึ่งมาจากลาดกระบังนะครับ
แล้วตอบผมกับพี่หนึ่ง <laughs> เดี๋ยวไม่มีพี่น้องข้างหน้าเป็นพี่น้องธรรมศาสตร์นี่พี่น้องลาดกระบัง
ปกติชอบทำบุญไหม
ก็ไปไหว้ตลอดนะครับ
ไปไหว้ตลอดว่ายน้ำ
คนนี้ชอบทำบุญไหม
ชอบครับดูจากการแต่งตัวแล้วแบบเป็นสีขาวทั้งชุดแล้ว
นี่คือนักมูตัวยงนะคุณกุมารบอกเลยถ้าเกิดใครจะมาอยุธยาสามารถเป็นไกด์ได้เพราะว่าครั้งที่ที่แล้วเคยมาเที่ยวอยุธยาด้วยกันนี่เป็นคนจัดทริปว่าจะไปไหนบ้างแต่สุดท้ายพอไปถึงอยุธยาคนที่พาไปทุกที่คือคุณกูต้องยอมเขาอะคนเนี้ย
ไกด์ไกด์
คือเลยกูอยู่ที่นู่นเหรอ
ใช่
ไม่ใช่ แค่คุ้นเคยกับแบบว่าเส้นทางเฉยๆก็คือกูเป็นคนสระบุรีแต่เรียนอยู่ที่ลพบุรีแล้วเวลาไปเรียนอ่ะก็แบบเรียนเสร็จอะไรเงี้ยบางทีอ่ะก็ชอบโดดเรียนนั่งรถไฟไปที่อยุธยาแล้วก็ไปเช่ามอไซค์ที่นู่นอ่ะขับรอบอยุธยาแล้วก็ไปทำบุญไหว้พระให้ได้มหาลัยดีๆ
ย้อนแย้งไหมคะโดดเรียนเพื่อไปไหว้พระแล้วได้เรียนที่ไหนคะ
ธรรมศาสตร์ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีกับน้องๆบอกน้องไปเพราะเดี๋ยวน้องจะไปทำแบบนี้
ไม่เป็นตัวอย่างที่ดีเพราะเราต้องมูจริง
แล้วทำไมคุณเพชรนะคะถึงตัดสินใจมาวันนี้
นั่นไงจริงๆแล้วอ่ะปกติเพชรเป็นคนที่รู้สึกแค่ว่าทำดีได้ดีก็พออะไรเงี้ยแบบไม่ต้องไปไหว้บ่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราเริ่มทำงานด้านนี้มันรู้สึกว่าตอนนี้กำไรข้อมือมาแล้วคือเรารู้สึกว่ามันก็เป็นที่พึ่งทางใจแล้วทุกคนก็บอกว่าลองดูลองไหว้พระทำบุญลองทำบุญเยอะๆหรือว่าลองมูดูก็เราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไรอะไรเงี้ยล่าสุดก็เปลี่ยนเบอร์แล้ว
เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อ
ช่วงนี้เราก็นั่งสมาธิสวดมนต์ไปเรื่อยๆเรารู้สึกแค่นั้นว่าก็ทำไปก่อนถ้าเกิดทำแล้วดีก็จะได้ทำต่อเรื่อย
ๆใดๆสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่ตัวเราเอง
ใช่
ว่าแบบ
สุดท้ายเรามูแล้วเราแบบว่าอยู่บ้าน
ไม่ทำงานนอนอยู่บ้านเฉยๆ
ก็ไม่ได้
เป็นไปไม่ได้
ที่พึ่งทางใจ
ใช่ใช่ใช่ ตอนนี้อยู่ที่ไหนไม่รู้
อยู่ที่ไม่รู้เหมือนกัน
มาเข้าห้องน้ำนะครับผมมาซื้อกาแฟ
ใครอยากรู้เรากินกาแฟอะไรสปอนเซอร์เข้าได้ในคลิปหน้านะครับ
แรงมากน้ำท่วมตอนนี้เราขับมาถึงที่
สิงห์บุรี
สิงห์บุรีโดยที่กำลังจะไป
อ่างทอง
โดยที่ปกติถ้ามาจากกรุงเทพต้องผ่านจังหวัด
อ่างทองก่อน
เป็นไงบ้างครับ
ถึงแล้วรู้สึกร้อน
เหมือนพี่หนึ่งพามาฆ่ามากกว่าพามาวัด
เรามาลงนะเมตตานะคะ ถ้าถามว่ามันเป็นที่พึ่งทางใจไหมอะถ้ามองอย่างไงก็เป็นที่พึ่งทางใจเหมือนกันให้แบบคนเห็นคนรักคนเห็นคนเอ็นดู เป็นที่นิยมชมชอบของคนหลาย ๆ คนอะไรอย่างเงี้ย
อยู่วัดใหญ่แล้วนะครับผมเราเปลี่ยนหมวกงงฮะ
ชัยโยไม่ใช่เหรอ
วัดอะไรนะ
ชัยโย
เอาเมื่อกี้เราพูดว่าวัดอะไรนะ
วัดใหญ่
เอาแล้ววัดชัยโย
เราอยู่วัดที่2แล้ว
ใช่คือวัดชัยโยแล้วก็เราจะเข้าไปไหว้พระกัน เหม็นอยู่นะ
จะหาคาเฟ่ที่มีอาหารหรือจะไปร้านอาหารที่มีอาหาร
ไปร้านอาหารที่มีอาหารดีกว่าไหมแล้วค่อยไปคาเฟ่ที่มันนั่งเฉยๆกินข้าวข้างนอกแล้วก็คาเฟ่ถูกกว่าอิ่มเท่ากันใช่ไหมครับคุณไบร์ท
ต้องเลยครับ
<laughs> สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง
บ่ายนี้ไปไหน
<laughs> แล้วก็เราจะมากินทองม้วนสดกันนะครับผมซึ่งน้องเพชรกับน้องไบร์ทได้ซื้อมาน้องเพชรกับน้องไบร์ทว่ะงงว่ะ
งงมากงงน้องเพชรอะ
<laughs> พอน้องไบร์ทบอกว่าน้องไบร์ทชอบกินเหมือนกันนะครับ
มันเป็นยังไงทองม้วนสด
เนี่ยพี่ชิม
มันก็คือไม่กรอบมันคือนิ่มๆ
ใช่
แล้วข้างในมันมีอะไร
ข้าวมะพร้าวไง
สำหรับวัดนี้ใช่ไหมให้เวลาขออะไรเงี้ยมันจะเป็นเกี่ยวกับหน้าที่การงานมั่นคงธุรกิจมั่นคงถาวรเราจะไปไหว้ในโบสถ์นี้ก่อนแล้วหลังจากนั้นจะไปอีกโบสถ์หนึ่งเป็นพระคันธราชหลวงพ่อที่เนี่ยจะค่อนข้างศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าวัดนี้เป็นวัดเดียวในอยุธยาที่ไม่ถูกเผาถ้ามองอีกมุมนึงอ่ะอาจจะเพราะด้วยความศักดิ์สิทธิ์ด้วยแต่ว่าจริงๆพม่าก็ตั้งอันนี้อยู่ตรงนี้ด้วยเหมือนกันแต่ดูมีความรู้ เดี๋ยวไปดูกันข้างในกันต่อนะคะ ไม่ดังนะต้องดังกว่านี้
หาความรู้เหรอ
เก่งจีน
แปลว่า
อาคารก่ออิฐถือ
<laughs> อย่ามองสิลองหันไปมองสิ
อาคารถือปูนถือเหล็กไม่ใช่
ตอนนี้นะครับผมเราก็เสร็จวัดทั้งหมดแหละ3 วัด
ใช่เสร็จเรียบร้อยเกี่ยวกับการทำบุญแล้วฮะ
เราจะไปกินข้าวแล้วก็ไปนั่งคาเฟ่สวยๆนะครับผมซึ่งตอนนี้คุณหนึ่งก็โดนเนรเทศออกไปจากรถคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม
เพราะว่าพูดมากเกินไปนะครับต้องโดนไล่ออกไป
จริง ก็เลยต้องโดนไล่ออกไปนะครับผมรู้สึกยังไงบ้างที่คุณหนึ่งไปแล้ว
อย่าเพิ่งไล่ผม อย่าเพิ่งไล่ผม
ฮะ
รู้สึกสบายหูมากเลยครับ
<laughs> ตอนนี้เราไปอยู่ในร้านอาหารแล้วนะครับผมก็คือเป็นวิวเฮ้ยสวยงามมาก
สวยมาก
นี่ครับผู้จัดการเขาทำทุกอย่างจริงๆครับ รูปใน IG คุณไบร์ททั้งหมดก็คือเกิดจากของคนนี้โอเค รู้เรื่อง ทำอะไรกันนะ
มาทำยังไงอ่ะ
บุดาเบสเหรอ อยู่ในปาเต้ร้อนยางกับไฟเออร์ ฝีมือลูกชายคุณจะเป็นยังไง
เป็นยังไงคะไปดูกัน
ไม่น่า
เฮ้ยได้
นี่มืดอ่ะมันตอนแรกไม่ได้ปรับ
ไหนดูซิดูคะ
นี่ ทำไมคุณบูกี้ลูกคุณว่าลูกคุณถ่ายรูปไม่ได้
จริง
ถ่ายรูปไม่ได้ย้ำว่าถ่ายรูปไม่ได้
100ต้องมีสักลูกเหรอพี่
กี่บาทครับชิ้นนี้85 บาท
กรอบมาก อร่อยครับ
<laughs> อ้ำ
ถ้ากินปลอมมาก
<laughs>
อร่อยอร่อยค่ะอร่อย
ทัน
เออ กินเนอร์มีความคิดหนึ่ง
ไม่ได้ผิดที่อาหารนะครับบางทีที่เรากินอาหารแล้วไม่อร่อยมันผิดที่เราเอง
ใช่ แต่อันเนี้ยอร่อย
เดี๋ยวหั่นให้แต่ละคน
อันนี้อร่อย
พูดถึงแล้วอยากกินโรตีสายไหมเลยอ่ะ
ต้องซื้อไง
เพราะว่านี่คือจังหวัด
เออเกเร
อยุธยา ตอนนี้นะครับผมเราก็มาอยู่ที่ตลาดกลางอยุธยานะครับผมเข้าสู่รายการกินอีกแล้วนะครับผมก็ไม่ได้ทำรายการกินมานานอุ๊ยอะไรอะหมึกแดดเดียวนะครับผม
เดียวครับ
ปกติก็คือมาอยุธยาก็จะต้องมาแวะร้านนี้วันนี้ก็เลยพาทุกคนมากินร้านนี้เลยเป็นไฟบังคับว่าก็คือเดินเข้ามาแล้วก็ไปอยู่ในร้านนี้เลยนะครับผม
ชื่อร้านอะไรคะ
ครัวคุณหนึ่ง
บ้านเพื่อนแพลวใครชื่อแพลว
ไม่ใช่บ้าน
ไม่ใช่เหรอกุ้งเพื่อนแพลว
คนไหนกุ้งคะคนไหนกุ้ง
นี่ไงกุ้งเพื่อนแพลว
เพื่อน โอเค ขำอะไรเพื่อนเล่นเหรอ ทำติดตลกกับเราอะ
ตลก
เอ
แต่ไม่ตลอด
อ
เอ้ย
เอ้ยตลกแต่ไม่ตลกเสี่ยวมาก เพชรพีคเธอกำลังทำร้ายฉัน
ไม่ก็ปกตินะก็สวยอยู่
สวยอยู่แปลว่า
ไม่สวยเลย
เนี่ยใครสวยกว่ากันผู้ชมคะมีคำถามใครสวยกว่ากันถ้าหนึ่งสวยกว่ากดหนึ่งถ้ามิมี่สวยกว่าก็กดหนึ่ง
ทุกร้านก็คือให้รับคนละครึ่งแต่ว่าเราใช้ไปหมดแล้วเมื่อกี้นะ
ไอ้ไบร์ทเหลือ
เอาไปเหลือ 60 เหลือเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวคนเดียว
เพราะว่าไบร์ท
64 บาทนะครับผม
ก็ยังเหลืออีก120 บาท
เดี๋ยวใครจะซื้อเนี่ยสายไหมน่ะเดินมาเนี่ยตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินดูนะครับผม ได้จ้า
เราไอ้นี่ไหมเราจะช่วยอย่างงี้ไหมกระจายรายได้ก็คนซื้อคนละ1 ล้าน
ร้านลอลิงหรือรอเรือ
โอ้ยมุกนี้เขาเล่นแต่อนุบาลและเพชรพีค
<laughs> วีทำไมอ่ะ
วีน
ร้านนั้นอร่อยร้านที่เราเดินใกล้สุดอะอร่อย
อ๋อเหรอ
ไม่เรา survey ไงเรา survey
เรา survey เราเดินก่อนนะครับ
เอา และวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะ
ยังไงครับ
ยังไง
ไงต่อ
เราจบกันที่
ตรงนี้แหละหลังจากที่เรากินอาหารแล้วก็ซื้อช้อปปิ้งสายไหมเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ขอบคุณมากที่ดูคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้เกี่ยวกับการมูเตลูไปนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามทุกๆคนด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ทริปหน้าเจอกันค่ะ